อะมาด้วยเหรอ
จริงเหรอ
เป็นนักรักบี้นะ
นักรักบี้ตัวปักเลยล่ำปักเลย
โอ้เหรอ
แล้วก็จะบอกว่าทำไมเขาทำเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น
เหรอ
เชิญออกมาเลยครับ เดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นักเรียนเตรียมทหารนี่จบไปนี่เขาก็รับราชการ คุณไปเป็นกำนันเหรอฮะ
ครับ เปล่าครับผมกำลังจะมาบอกว่าการเล่นแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
รุ่นเดียวกันเหรอเนี่ย อ๋อนึกว่ารุ่นเดียวกัน้
โอ
คนคนละรุ่น
อ๋อ
มันก็เล่นมาก่อนแล้ว
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวกลัวดิครับหายไปทั้งห้องเลย
กลัวนะมันน่ากลัวนะดูหัวใจวายทำไงอะ
เรื่องผีเรื่องสางเรื่องอังสี่ผ้าไม่ได้นะคนกลัวเนี่ยบางทีหายใจไม่ทั่วท้องตายได้ดื้อๆนะผมจะบอกเอาไว้ไปเล่นสี่ผ้าไม่ได้นะการไปเราไปไหนมาไหนรู้จักสัมมาคารวะรู้จักเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อเป็นเรื่องแบบนั้น
บางคนไปนะบางทียังไม่รู้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ไหนไปปัสสาวะใส่มั่งไม่ไหว้มั่งเดินข้ามที่ข้ามทางมั่งอันนี้
อ๋อ ลบหลู่ลบหลู่ลบหลู่
ลบหลู่เนี่ยอันตรายมากแต่อาจารย์ผู้นี้ ถือว่าเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพมากและเก่งมากอาจารย์สุวิทย์สกิตตลิ่งครับไปนะครับ
วิทย์อะไร
เรียนเชิญนะ
แหมแกอยู่
กินตลิ่งนะ
เชิญครับ
นานนะอาจารย์สุวิทย์เนี่ย
อ๋อลบอีกแล้วลบแล้วฮะโอ
เชิญเชิญครับเชิญครั้บ
ระวังโดนตลิ่งนะ
อาจารย์สุวิทย์อาจารย์สุวิทย์อาจารย์สุวิทย์
โอ้ดูได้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 
แหมขลังจริงๆท่าทาง
โอ
อาจารย์สุวิทย์
้
อะไรอ่ะ
คุยอะไร อ่าเวลาจะเข้ามาหาเนี่ยจะมีลูกศิษย์ที่จะบอกว่าจะอนุญาตไม่อนุญาต
ไม่ได้ไม่ได้
อาจารย์เหยียบหมามา
ไอ้ของพวกนี้มองด้วยตาเปล่าไม่ได้เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขา ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าๆศาลเก่าๆต้นไม้ใหญ่ๆเงี้ยบางคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ข้างบ้านมีอยู่คนนึงชื่อว่าตตาชัย
ใช่หรือเปล่า
อืมทำไมคะ
ใช่ใช่ตาชัยไปยืนฉี่ข้างวัด ฉี่ไม่ทันสุดขอโทษเลือดออกหูครับ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวกันเลย
โดนโดนของ
โดนของเหรออาจารย์
สับเปลือตบ อันยังดีนะเจอสับเปลือถ้าเจอของที่มองไม่เห็นนะพวกคุณใสนะอันนี้อันตรายเลยเนี่ยอย่างคุณป๋องนี่ก็
ครับครับ
ชอบเอ่อทำงานเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางใช่ไหม
ใช่ครับ
บางอาจงอาจารย์มาพูดโอ้ยฉันมีวิชาฉันมีมีดหมอ
อวดอวดอวด
ควักมาแล้วนะผมเนี่ยขำแต่ไม่ดูถูกถืออาชีพเดียวกัน มีดหมอต้องผมนี่นี่ นี่
โอ้โห
มาจากศิริราชพี่หมอจริง
โอ้โหน่ากลัวจริงๆเนี่ย
มาจากศิริราชเนี่ยเขา
หมอหมอหมออะไรเอามาจากหมออะไรเนี่ยหมอ
หมอวิโรจน์
แผนกแผนกอะไร
แผนกผ่าตัด
อืม
มันจะถามทำไมก็ไม่รู้ไอ้เนี่ยฮะ
หมอวิโรจน์เขาจบแพทย์มาใช่ไหม
จบแพทย์มา
เขามีมีดกี่เล่มอ่ะ
มีทั้งหมดสิบแปดเล่ม
แล้วเล่มนี้เล่มที่เท่าไหร่
อันนี้เล่มที่สิบเจ็ด
เล่มที่เล่มที่สิบแปดไปไหน
อ่ะสิบแปดอยู่ในท้องบิดาคุณน่ะ นิ่งๆข้างหูเนี่ยแต่คุณป๋อง
ครับ
มาทางนี้เชิญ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 
โอ้โห
เออ
นี่แกคุยกันรู้เรื่องเนาะ
เราทำอาชีพนี้เราต้องมีของดีติดตัวนะ
ถูกต้องครับ
นี่ของดีเนี่ย
ครับครับ
นี่ตะกรุดนี่นะนำไปใช้ใช้ก่อนสิ้นปีนี้นะเพราะมันหมดอายุหนึ่งมกรา
อ่าฮะ
โอ้
อันนี้ไม่ได้กันผีกันสางหรอก
อ้าว
เพราะคุณป๋องก็มีอะไรดีอยู่แล้ว
อุ้ยกราบขอบพระคุณ
แต่อันนี้อยู่โยงคงกระพัน
ครับ
ฟันแทงไม่เข้า
อืม
รุ่นนี้พี่ชายผมอาจารย์ให้พี่ชายผมเป็นทหาร
อืม
ใช่ป่ะ
เป็นทหารพราน
ครับ
ไปแนวแนวหน้าเลยที่เขมร
อืมเป็นไง
นี่ตายคาตะกรุดนี่แหละ มือกำอยู่เลยกำตะกรุดอยู่เลย
ไปผิดลูกผิดเมียเขา
เนี่ยเจ้าชู้
เจ้าชู้ไง
ผมก็บอกมาแล้วว่าให้อาจารย์ให้ตะกรุดแล้วอย่าไปยุ่งมีชาวบ้านในช่องนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมก็เตือนเขาหนึ่งหนึ่งครั้งแล้ว
เดี๋ยวบางท่านหาว่าจะงมงาย
ครับ
เอ๊ะให้แล้วใครก็ให้ได้มั้ง
อืม
ขายไหมอันนี้ให้ฟรี
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
มีครูมีครู
ๆกล้าถามไหมว่าลองได้ไหม กล้าพูดว่าลองได้
เฮ้ย
ลองตรงนี้ให้เห็นเลยต้องมีสมาธิ
ครับครับ
จิตใจต้องเข้มแข็งห้ามตกใจง่าย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นอนคุณป๋องนอนคว่ำลง นอนคว่ำลง เออจะจะบอกแล้วแต่หัวมาก็ช่าง อันนี้ลองกันได้ อันนี้ของจริง ภาพนี้ไม่มีการตัดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์
จะจะ
อาจารย์
ลอง ของดีมาต้องลอง ถ้าของไม่ดีไม่ต้องลอง เอาเครื่องมือมา
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยว เอาคนอื่นเล่นดีกว่ามั้ง
โอ้ยถ่านไฟเย็นไฟเย็น ไฟปลอม
กำแน่นๆกำแน่นๆหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธ
โต
ร้อนจะกลายเป็นเย็น
ตายไม่ไม่คุ้มเราว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มละ จาน
มานอน
นี่ไฟเอฟเฟกต์หรือเปล่า
หันหน้านู้นหันหน้านู้นเลย
ไฟเอฟเฟกต์ฮะ
ไฟเอฟเฟกต์ป่ะ
หันหน้าหันหน้านู้นหันหน้านู้น
ลองลองของจริงไม่ต้องกลัว
นั่นกลัว
หันหน้างด
ร้อนจะกลายเป็นเย็น
นอนก้มลง ตั้งใจเป่าคาถาสามตัวจะรู้สึกว่าร้อนที่หลัง
อาจารย์เป่าสามตัวจะร้อนที่หลัง
อันนี้เย็นๆรู้สึกเป็นไงบ้างธรรมดาคุณป๋อง
ไม่มีอะไรครับ
อาจารย์ครับลงคาถาไปเลยอาจารย์เอาคาถา
คาถาสามตัวครับคุณป๋องหลังจะร้อนครับนะ อุอะ ร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
ร้อนนะฮะ
ครับ
ต่อไปนี้กำตะกรุดนั่น
ครับครับ
จากร้อนจะกลายเป็นเย็น
กลายเป็นเย็นอ่า
อ่าฮะ
มีสติห้ามมองนะครับ
อย่าหันมาอย่าหันมานะ
มีสตินะครับ
เสียวเสียว เอาขึ้นเลย
อะไรอ่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
พร้อมนะอาจารย์
คุณป๋องพร้อมนะ
เดี๋ยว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 
อย่าหันมาอย่าหันมาต้องหันมา
มีสติ
อะไรอ่ะ
การหายใจไว้นะครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ย
ขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น พอละดูดูพอได้เป็นไงเย็นไหม
เย็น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 
ยืนขึ้นยืนขึ้น
เย็นเย็นเย็น
ยืนยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เป็นไง ปวดแสบปวดร้อนไหม
เย็นไหม
อะไร
จับหลังดูพองก็เปล่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
ไม่พองใช่ไหม
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ให้เห็นจะจะจับหันหน้านี้ หันหน้ามา หันหน้าเปิดโอ้ย กำแน่นๆกำแน่นๆมีสติคุณปองมีสติ
อาจารย์
ของจริง ร้อนไหม
ร้อนดิ
อ่าร้อนดิเปิดพุง
เฮ้ยพี่ ดัน
เมื่อกี้เย็นไหม
เย็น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 
เมื่อกี้เย็นใช่ไหม
เย็นเย็น
อันนี้จะทำให้ร้อน
เก็บเก็บเสือด้วยเก็บเสือด้วย
บอกว่าของดีอาจารย์มีจริง
ครับครับ
ตะกรุดใช้ก่อนสิ้นปีนะ
ครับ
หมดอายุหมดอายุ
หมดอายุนะครับโอ้กล่าวขอบพระคุณครับ
มีมีใครเดือดร้อนอยู่ไหม มันจะกระซิบอะไรก็ไม่รู้ เออ
เอาละพร้อมละ
ใคร
ไอ้
ถ้าถ้าไม่เชื่อให้เขามาเลย
ไอ้จ้อยไอ้จ้อยไง
เฮ้ยเอามามามา
เฮ้ยจาน
ตาหวานเลย
โอ้โห สนิทกันนะด้วย
ไอ้ข่าวเป็นของดีจาน
มีของดีเยอะ
สักนิดได้ไหมป้องกันตัวอาจารย์
ดูแล้วก็เราเป็นนักเลงใช่ไหมเนี่ย
ไปถึงขนาดนั้นอาจารย์แต่ถ้ามีเด็กมันเลือดร้อนอะ
เอานี้ไปติดตัวไว้รับรองว่ามีเรื่องมีราวฟันแทงยิงไม่เข้าของจริง
ของนี้มันต้องลองจาน
ลองเลยเมื่อกี้คุณป๋องลองเลย นี่ไม่ใช่ไม้ตะเคียนธรรมดานะ
ตะเคียนอะไร
ไม้ตะเคียนคู่
โอ้โห
ถือดิ
ลองแถวนี้เหรอ
ของลองกันได้
เป็นไง
ไม่มั่นใจขออีกนัดแล้วกัน จานนี่ นี่ ศักดิ์สิทธิ์ไม่เหรอเฮ้ยถือ ถือมาถือไว้
อาจารย์ ที่ใช้ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปเอาตัวนี้เลยเปล่า
ไม่หิวแล้ว
เอาตัวนี้เลยเปล่า
หิวแล้วก่อน
จานถือไว้
อะไรนะ
มาถือไว้ ถือ
มี มีเป็ดมีไก่ไหมเล่า
ถือถือไว้
เอาเป็ดไก่ก็ได้มั้งลองอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อาจารย์
อาจารย์ไปไหน อาจารย์ไปไหน เอา
เบิกได้ปะ
โอ้โห การการเงินเคลียร์แล้วการเงิน
พูดเล่นพูดเล่น ของปลอมของปลอมปืนใส่ถ่าน
ไม่ได้ทานนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัว
โอ้ย อันตรายเล่นอาวุธอันตรายอตรโอ้
โอ้ยผมไม่เล่นอยู่แล้ว
ย
ไปเบิกไม่ได้ฮะ
โอ้ย
ไปพี่ไปพี่ปืนปลอมปืนปลอม
อ้าวขอบพระคุณมาด้วยครับ โอ้ย